สวัสดีนะครับ พบกับผมพาวเกมเมอร์นะครับ <coughs> อ่าผมจะมาเฉลยตัวจริงนะครับ คนที่ใช้โปรในอะไรนะ เดี๋ยว เนี่ย เนี่ย คิ kitpvp เนี่ย ใคร ใครโปรใช่ไหม เนี่ย ชื่อ ชื่อ ชื่อคงรู้ นี่ชื่อใหม่ โอ้ย ดู ดู ดูนี่สกอน ดู แบน ยู ไอ พี ฮ่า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  เมื่อกี้เพิ่งไปเกรียนมา <laughs> คนอื่นก็อาจจะโดนไปด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องแบบว่า เออ ห้ามใช้โปรแล้วกัน ไม่งั้นจะโดนแบนเหมือนผม โอเค แต่ทางเซิร์ฟ ไม่ ไม่สนับสนุนให้ใช้โปรแล้วนะ ผมก็จะไม่ใช้โปรอีกแล้ว ฮ่าฮ่า จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ